มีใครในไลฟ์ตอนนี้เนี่ยชอบเข้าร้านน้ำชาบ้างหรือเปล่า อ่า ปกติเวลาเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็จะได้ยินแต่เข้าร้านกาแฟถูกไหม เข้าร้านกาแฟไปนั่งคาเฟ่ แต่ว่าเคยเข้าร้านน้ำชาบ้างหรือเปล่า เออ แบบพวกร้านนั่งชิล ร้านนั่งสบายๆ เคยเข้ากันไหม แล้วคิดว่าในร้านที่มันดูผ่อนคลายขนาดนี้เนี่ย มันมีผีหรือเปล่า ลองฟังเรื่องนี้ดู ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจ ไม่กล้าเข้าร้านน้ำชาอีกเลยก็ได้นะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานอยู่ในญี่ปุ่น แล้วพนักงานออฟฟิศคนนี้ในทุกๆวันนะครับ เขาก็จะนั่งรถไฟฟ้าจากบ้านเขาอะไปที่สถานีหนึ่ง แล้วก็จะลงจากสถานีอะตรงเข้าออฟฟิศเลย คือตึกทำงานเขาอะจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าเลย ซึ่งช่วงเวลาเลิกงานของผู้ชายเนี่ย เขาจะอยู่ประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่ง เขาจะเลิกงานอยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย แล้วในทุกๆวันน่ะ เขาจะต้องมาแวะกินน้ำชา ตรงสถานีก่อนจะนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน ซึ่งในสถานีอ่ะมันจะมีร้านเหมือนร้านนั่งชิลอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านขายกาแฟ ร้านขายน้ำชาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเบียร์ขายนะ แต่ว่าจะขายอะไรพวกนี้อยู่ มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านนั่งชิล เขาก็จะใช้ไอ้ร้านร้านนี้เป็นการพักผ่อนผ่อนคลายในการที่เขาทำงานมาทั้งวันเนาะ ก็จะเข้าร้านนี้ประจำก่อนจะกลับบ้าน ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่เขาอ่ะเข้าไปร้านน้ำชาเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจเลยคือ มันมีลูกค้าคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ในสุดของร้านน้ำชาเลย เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ดูจากข้างหลังเนี่ย น่าจะน่ารักแล้วก็น่าจะสวยมากๆอ่ะ เขาก็มองนะครับว่าเอ๊ะผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่เคยเห็นที่ร้านร้านนี้มาก่อนเลย อาจจะเป็นลูกค้าขาจรหรือเปล่า อาจจะเป็นใครที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าแล้วแวะเข้ามากินน้ำชาหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะว่าเออเป็นลูกค้าขาจรก็คิดว่าเออคงน่ารักดีแหละก็แอบชอบนิดๆละ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะก็มานั่งกินชงกินชาอะไรไปเรื่อย ระหว่างที่กำลังกินน้ำชาเนี่ยเขาก็แอบสังเกตผู้หญิงคนนั้นอยู่นะว่า เมื่อไหร่จะหันมาสักที เพราะว่าเขาแอบเล็งไว้นานแล้ว ว่าถ้าหันมาเนี่ยถ้าเกิดสบตากันเนี่ย อาจจะมีการขอไลน์หรือว่าอาจจะมีการขอช่องทางการติดต่ออะไรก็ว่าไป แต่เขาก็ใช้เวลานั่งกินอยู่นาน ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีวี่แววว่าจะหันหน้ามาเลย คือจะนั่งหันหลังให้เขาตลอด จนเขากินน้ำชาเสร็จ ก็ลุกออกเพื่อที่จะเตรียมตัวในกลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้าน ก่อนจะออกจากร้านเนี่ยก็เลยหันไปดูว่า ผู้หญิงคนนี้เขานั่งกินอะไร ทำไมนั่งนานจังเลย ปรากฏว่าพอหันไปก็จะเห็นว่าผู้หญิงอ่ะ เขายกน้ำขวดหนึ่งขึ้นมาดื่ม เป็นน้ำเปล่าที่มีฉลากที่เขาไม่คุ้นตาเลย คือฉลากถ้าเป็นเราอยู่ในประเทศไหนเราก็จะคุ้นกับฉลากของยี่ห้อน้ำเปล่านั้นๆถูกไหมว่าอ่ะฉลากนี้เป็นสีฟ้านะแล้วก็จะมีลวดลายตามแบรนด์อะไรก็ว่าไป แต่ผู้หญิงคนนี้ คือเหมือนยกน้ำดื่ม แต่ว่าไอ้น้ำที่เขาดื่มมันเป็นน้ำเปล่า แต่ว่าแบรนด์น่ะ มันเป็นแบรนด์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นแบรนด์ที่เขาไม่คุ้นตาเลยอ่ะ แต่ด้วยความที่สงสัย เขาคงจะซื้อมาจากต่างประเทศละมั้ง ไม่ใส่ใจอะไร ก็เดินออกไปจากร้านแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่บ้าน กระทั่งวันรุ่งขึ้น ก็ตื่นเช้ามาทำงานอีก เขาก็ทำงานตั้งแต่เช้าจดเย็น มาถึงตอนเลิกงาน ก็จะต้องเข้าไปในร้านน้ำชาเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ตอนที่เข้าไปเขาก็เจอผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิมคือโต๊ะด้านในสุดของร้านน้ำชา แล้วที่แปลกไปกว่านั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นก็สั่งเมนูเดิมๆคือเป็นน้ำเปล่า ที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยเป็นน้ำแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะนั่งกินอยู่ที่เดิมลักษณะเดิม เขาก็เริ่มจะเก็บความสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ ถึงกินน้ำแบบนี้มาสองวันแล้วมันอร่อยเหรอมันอร่อยขนาดไหนอยากจะลองสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะได้มีเรื่องเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ว่าเฮ้ยเราอะกินน้ำแบรนด์เดียวกันนะเออผมชอบอะไรเงี้ยก็จะหาเรื่องคุยกับผู้หญิงได้ ก็เลยลองไปถามตัวของคนที่เขาเป็นพนักงานว่าเออเนี่ยพอจะมีน้ำที่รูปร่างลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่า ตัวของร้านน้ำชาก็เลยบอกว่า มันไม่มีไอ้ของแบบนี้ไม่มีหรอกคนที่เอามาเนี่ยน่าจะเอามาจากข้างนอกแหละแล้วก็มานั่งกินในร้านเขา ตัวของผู้ชายก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่มีก็ไม่อะไรก็สั่งชาสั่งอะไรกินกันเหมือนเดิมปกติ จนเหตุการณ์วันนั้นผ่านไป เขาก็จะเห็นแบบนี้ทุกวัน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 ว่าทุกครั้งที่เข้ามา จะเจอผู้หญิงคนนี้นั่งที่เดิม แล้วก็จะยกน้ำแบบเดิมเนี่ยกินทุกวัน จนเขาเริ่มที่จะอยากจะกินน้ำที่ผู้หญิงคนนี้กินมากขึ้นแหละ ก็เลยลองไปตะเวนตามร้านสะดวกซื้อว่าไอ้น้ำน้ำเนี่ยมันคือน้ำอะไรมันเป็นน้ำออกใหม่หรือเปล่า ทำไม ผู้หญิงคนนี้ถึงกินมันทุกวันทุกวัน แต่เชื่อไหมว่าหลังจากที่ไปตะเวนหาทุกร้านสะดวกซื้อทุกมินิมาร์ทก็ตามแต่ เขาไม่เห็นไอ้น้ำที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะดื่มทุกวันทุกวันทุกวันเลย ไม่มีแบรนด์แบรนด์นั้นน่ะอยู่ทุกร้านค้าเลย ซึ่งไอ้ลวดลายที่มันอยู่บนขวดน้ำเนี่ย ให้นึกภาพตามผมแบบนี้นะคือมันจะเป็นขวดน้ำใสๆ แล้วก็จะมีฉลากเนี่ยพันรอบ แต่ว่าฉลากอ่ะ มันจะมีลวดลายแบบสวยๆอ่ะเป็นลวดลายเหมือน ลายไทยอะไรพวกนี้นะครับเป็นลายขึ้นรอบขวดน้ำเลยสวยมาก เขาก็เอ๊ะ ถ้ามันยังมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะคุยกับผู้หญิงคนนี้สักครั้งหนึ่งงั้นเอาเรื่องนี้ ไปคุยกับผู้หญิงดีกว่าว่าไอ้น้ำที่คุณดื่มอ่ะมันคือน้ำอะไร เปิดประเด็นคุยเรื่องนี้เลยอยากจีบมาก วันนั้นก็รวบรวมความกล้าเลยครับกะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้ให้ได้ถ้าเจอ ก็กลับบ้านไปนอน ตื่นเช้าขึ้นมานั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน ตกเย็นหกโมงเย็นปึ้ง มุ่งตรงไปที่ร้านร้านนี้เลย เปิดประตูเข้าไปเก้ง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 เสียงกระดิ่งดัง สิ่งแรกที่เขาทำเลยคือ มองไปที่โต๊ะของผู้หญิงคนนั้นที่เคยนั่งประจำทุกวันว่ายังอยู่หรือเปล่า พอมองเข้าไปครับ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มา ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่ แต่ว่าสิ่งที่อยู่บนโต๊ะผู้หญิงอ่ะ คือน้ำเปล่าขวดที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะกิน ขวดที่ผู้หญิงคนนั้นกินทุกวันน่ะตั้งอยู่ที่โต๊ะของเขา ด้วยความอยากรู้ว่า เฮ้ยมันเป็นน้ำอะไรวะ หรือว่าผู้หญิงคนนั้น อาจจะกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่าอาจจะกินเสร็จแล้ววางขวดน้ำทิ้งไว้และอาจจะกลับไปที่บ้านหรือเปล่า อยากรู้ แต่ใจหนึ่งก็กลัวว่ามันจะเสียมารยาทไปหรือเปล่าว่าไปดูของในโต๊ะเขากินอะไรเงี้ยมันจะเสียมารยาทไปไหม แต่พอชั่งน้ำหนักแล้วอ่ะมารยาทกับความอยากรู้อ่ะ ความอยากรู้มันมากกว่า ก็เลยถือวิสาสะเดินไปที่โต๊ะโต๊ะนั้นเลย เดินไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปถึง หยิบขวดขึ้นมาดู ซึ่งขวดที่เขาหยิบขึ้นมาดูอ่ะมันก็เป็นขวดน้ำปกติทั่วไปนั่นแหละเหมือนขวดน้ำเปล่าแถวบ้านเราอ่ะ แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือ ในขวดอ่ะ มันไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียว เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอามันก็ปกตินี่ก็เขาวางขวดไว้อะเขาอาจจะกินหมดแล้วก็ได้มันก็เลยไม่มีน้ำ แต่ไม่ฮะ ไม่มีน้ำเนี่ยยังไม่แปลกใจ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าแปลกใจเนี่ยมันอยู่ในขวด จำได้ไหมว่าผมเคยเล่าว่าที่ขวดน้ำอ่ะมันมีลายอะไรแปลกๆเหมือนลายลายไทยลายกนกบ้านเราอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ในขวด มันมีพวกตะขาบ มีพวกกิ้งกือมีพวกไส้เดือน มีสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นตัวเล็กๆๆๆๆอ่ะ อยู่ในขวดเต็มไปหมดเลย แล้วก็กำลังไต่แบบโยเยแบบยิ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 บอยู่ขอบขอบขวดอะเต็มขวดไปหมดเลย เขาเห็นมันแล้วก็ตกใจรีบวางปัง หันหลังกลับมาเตรียมจะวิ่ง พอหันกลับมาก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มายืนจ้องหน้าเขาแล้วก็มองแบบตาต่อตา แล้วก็พูดกับเขามาบอกว่ามึงเห็นแล้วใช่ไหมมึงเห็นแล้วใช่ไหมมึงเห็นสิ่งที่กูกินแล้วใช่ไหม เขาก็เลยรีบก้มหน้าปุ๊บ รีบเดินเลี่ยงออกมาเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเปิดประตูแกล้งแกล้งแกล้งออกไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านเลย แล้วเชื่อไหมว่า นับตั้งแต่วันนั้นน่ะ ไม่เคยย่างกลายเข้าไปที่ร้านน้ำชานี้อีกเลย เพราะเขากลัวว่าถ้าย่างกลายเข้าไปอ่ะ จะเจอผู้หญิงคนนั้นน่ะมาหาเขาซ้ำสอง หรือว่าอาจจะโดนผู้หญิงคนนั้นน่ะทำอะไรบางอย่างกับเขาก็ได้ เรื่อง ประมาณนี้ครับ